ทำไมมานอนอยู่ตรงนี้มังคุด ฮะ ท้อแท้อะไร ฮะ มานอนเกาะไอ้ <coughs> ลูกกรงประตูอยู่ ทำไม อ่านั้นปากกาใครเล่นออกไปข้างนอกอีกแล้ว ฮะ เออเออเอารักกันรักกัน เอารักกันจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บจุ๊บอืม โอ้สีหน้ารันทดมากเลย โอ้อยากออกไปข้างนอกเหรอคะคุณชายมังคุดน้อย มังคุดน้อย ตัวนิ่มนิ่ม ทำไมกระถิน กระถินริมรั้วเอ้ย อะไรอีกแฟด ฮะ อะไรอีก อืม แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัว กัดอีกแกกัดอีกแก หยิกมันหยิกมันหยิกมันเลย หยิกมันเลยมังคุดเนี่ย มังคุดมันร้าย มังคุดมันร้าย เจ็บไหมฟันเนี่ย เอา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 ตีน้องอีกแล้วไอ้แฝดว่าแล้วมึงนี่ ประจำเลยเรื่องตีน้องนี่ประจำเลย ไปเลยนะ ทำไมสักทีฮะแฝด ฮะ เพลอไม่ได้เลยกับน้องเนี่ยอืม เดี๋ยวเถอะ เอาใส่ลังส่งไปคืนบ้านคุณยายเลย มันอยู่กับแม่มะลิเลยเนี่ย ฮะ นิสัย หยิกตูดมันเลยหยิกตูดมันเลยนี่หยิกตูดมันเลยนี่ ชอบตีน้องอ่ะ เป็นยังไงสักทีนิสัยนี้ตั้งแต่เล็กจนโต เนาะไม่เหมือนมังคุดเนาะ ไม่เหมือนมังคุดที่จ้องเลยจะหนีออกจากบ้านนะ โอ้กระถิน โดนตบเหรอคะลูกอืมพี่แฝดมันตบอีกแล้วเหรอ โอ้ยอะไรติดจมูกหรือแม่ดูดิ อ่ะ โอ้โดนตบเหรอคะ อยู่เฉยๆก็โดนตบเนาะ ใครเนี่ย พาขวัญ ยัวเยี้ยไปหมด จ้าเอ๋ เออพาขวัญ เออ นั่งตรงนั้นแหละ อย่านะ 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 มันนี่มันร้ายจริงๆนางแฝดนางแฝดใบเงิน บีบจมูกมาดิ ใครเนี่ย เอ่อ มั่งมี โอ้ น่าสงสารจังเลย สาวน้อยของยาย สาวน้อยของยายน่าสงสารจังเลยค่ะ อยู่เฉยๆก็โดนตบเลยค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ